ขอนอบน้อมด้วยเสียงกล่าวแด่พระพุทธเจ้า ผู้ทรงรู้ ผู้ทรงเห็น ผู้ทรงเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น วันที่สามมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตื่นเถิด ลุกขึ้นเถิด มาทำความประเสริฐให้เกิดขึ้นแก่ตน และเกื้อกูลแก่เหล่าสัตว์ บุคคลพึงรีบขนขวายในความดี พึงห้ามจิตเสียจากบาป เพราะว่าเมื่อบุคคลทำความดีช้าอยู่ ใจจะยินดีในบาป นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ทังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ นัตถิเมสรณังอัญญัง พุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ วัตเตยังสัตถุสาสเน นัตถิเมสรณังอัญญัง ธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ วัตเตยังสัตถุสาสเน นัตถิเมสรณังอัญญัง สังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ วัตเตยังสัตถุสาสเน ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระธรรมเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระสงฆ์เป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจารา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ปิสุนาวาจา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ภรุสวาจา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สัมปัปปราปะ เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มิจฉาอาชีวา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าขอสมาทาน อาชีวตมรรคศีล ตามเยี่ยงอย่างพระอรหันต์เพื่อมรรคผลนิพพานในปัจจุบัน บูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุด ปาณาติปาตา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อพรัมมจริยา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยะมัชฌะปมาทฐานา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ วิกาลโภชนา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ นัจจคีตวาทิตวิสูกทัสนา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มาลาคันทวิเลปนะ ธารณะ มันดนะ วิภูสนัฏฐานา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อุจจาสยนะ มหาสยนา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ชาตะรูปะ รัชตะปฏิคหนา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าขอสมาทานศีลสิบประการนี้ตามเยี่ยงอย่างพระอรหันต์เพื่อมรรคผลนิพพานในปัจจุบัน บูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุด ขอเจริญกุศลกรรมบถสิบ งดเว้นจากอกุศลกรรมบถสิบ เจริญบารมีสิบ เจริญบุญญากิริยาวัตถุสิบ เจริญโพธิปักขิยธรรมสามสิบเจ็ดประการ อันประกอบด้วย สติปัฏฐานสี่ สัมมัปปธานสี่ อิทธิบาทสี่ อินทรีย์ห้า พละห้า โพชฌงค์เจ็ด อริยมรรคมีองค์แปด เพื่อมรรคผลนิพพานในปัจจุบัน บูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุด ท่านผู้มีบุญมากทั้งหลายก็คงตื่นกันขึ้นมาแล้วนะคะ ด้วยความสุขกายสุขใจและปลอดภัยกันอยู่ คงมีความเบิกบานใจที่จะได้ร่วมกันศึกษาพระสัทธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งลุ่มลึกยากนักในการที่จะได้มีโอกาสศึกษาร่วมกันและปฏิบัติตามพระธรรมคำสอนในสังสารวัฏนานๆจึงจะมีการบังเกิดขึ้นของพระองค์ในโลกแต่ละใบนั้นแตกทำลายไปเป็นอเนกหาประมาณไม่ได้ การบังเกิดขึ้นของพระพุทธเจ้าผู้ประเสริฐนั้น นานๆจะเกิดขึ้นครั้งหนึ่งและอยู่ในช่วงระยะสั้นมากเมื่อเทียบกับสังสารวัฏและการบำเพ็ญบารมีของพระองค์แล้วเทียบกันไม่ได้เลยใช่ไหมคะ แต่พระพุทธเจ้าของเรานั้นบำเพ็ญบารมีมาถึงสี่อสงไขยยิ่งด้วยแสนมหากัปแต่ทรงกระทำพุทธกิจเกื้อกูลแก่เหล่าสัตว์แค่เท่าไหร่เท่านั้นเองคะ สี่สิบห้าพรรษา แต่นั้นหมายถึงว่าบุคคลที่สั่งสมบุญไว้ดีแล้วนั้น เพื่อการตรัสรู้ขณะที่พระองค์มีพระชนชีพนั้นก็หมดสิ้นไปแล้ว พระองค์จึงเข้าสู่การปรินิพพานคืออนุปาทาปรินิพพานค่ะ แต่เราผู้สั่งสมบุญไว้เช่นกัน ก็มีพระธรรมคำสอนอันบริบูรณ์อยู่ค่ะ เพื่อศึกษาและปฏิบัติตามพระธรรมคำสอนนั้นร่วมกัน ขณะนี้ศึกษาในสัพพาสวะสังวรสูตร ซึ่งเป็นเรื่องที่ว่าด้วยวิธีการกำจัดอาสวะ ในขณะนี้ก็เป็นการพรรณนาอาสวะที่พึงละได้ เพราะการเห็นได้กล่าวมาถึงอัตตาของเราเป็นผู้เสวย เป็นอาการของการยึดมั่นด้วยสัสสตทิฏฐินั่นเองนะคะ และคิดว่ามีเราเสวย คือมีผู้เสวย ผลของกรรมดีและกรรมชั่วนั้น ซึ่งหากเราศึกษาในปฏิจจสมุปบาทกันอยู่นั้น เราก็คงพอจะตอบได้แล้วใช่ไหมคะว่าไม่มีใครเสวย เพราะการหมุนไปของเหตุและผล หรือที่เราเรียกว่าปฏิจจสมุปบาทฝ่ายเกิด ซึ่งเรานั้นต้องใส่ใจสาธยายและหมั่นจดจำให้ได้นะคะ เพราะการไหลไปของกระแสแห่งธรรมะเหล่านี้ล่ะค่ะ เราถึงเดือดร้อนเร่าร้อนกันอยู่ในขณะนี้ เราจึงต้องฝึกหัดถามในปฏิจจสมุปบาทใช่ไหมคะ ที่บอกว่าเมื่อสิ่งนี้มี สิ่งนี้จึงมี เพราะสิ่งนี้เกิดขึ้น สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น แล้วอะไรล่ะคะ ก็ลองสาธยายในปฏิจจสมุปบาทดูนะคะ เช่นเราอาจจะถามว่าผัสสะนั้น ใครผัสสะ ซึ่งจริงๆแล้วมีใครไหมคะ ก็เป็นแค่ผัสสะ ซึ่งเกิดด้วยเหตุปัจจัย คืออะไรเป็นปัจจัยคะ ที่ทำให้ผัสสะนั้นเกิดขึ้น ก็เพราะเหตุมีอายตนะใช่ไหมคะ มีตา มีหู มีจมูก ลิ้น เป็นต้น จึงทำให้มีผัสสะเกิดขึ้น สิ่งนี้คือสลายตนะ หรืออายตนะภายในและอายตนะภายนอกกระทบกันนั่นเองนะคะ ผัสสะจึงเกิดขึ้น ฉะนั้นจึงไม่มีสัตว์บุคคลใดๆ เป็นผู้กระทบหรือผู้รับกระทบ และเมื่อผัสสะมี เป็นปัจจัยให้เวทนานั้นมี เห็นไหมคะ ก็จะมีการสืบต่อกันไปตามเหตุตามปัจจัย เราจะไม่มีคำว่ามีผู้หญิงผู้ชายหรือตัวเราเองนั่นแหละ เป็นผู้เสวยความสุขความทุกข์ แต่แท้ที่จริงนั้น ใครคะ เป็นผู้เสวยก็เวทนาไงคะ ไม่มีหญิงไม่มีชาย ไม่มีเราไม่มีบุคคลอื่น ที่เสวยเวทนานั้น เวทนาก็คงเป็นแต่เวทนานะคะ เป็นธรรมะอย่างหนึ่งเท่านั้นเอง และไม่ได้เกิดเพียงธรรมะหมวดเดียวคือเวทนาเท่านั้น แท้ที่จริงเมื่อมีเวทนาเกิดขึ้น นั้นก็คือขันธ์ทั้งห้านั่นแหละค่ะ ประชุมกันแล้ว ธรรมะเหล่านี้จึงเป็นกองทุกข์ก้อนทุกข์นั่นแหละ ที่หมุนไปตามเหตุตามปัจจัย เป็นบ่อเกิดแห่งขันธ์ทั้งหลาย เพราะมีเหตุและผลนั้นก็คือขันธ์ทั้งหลายที่เกิดขึ้นนะคะ เวทนาที่เกิดขึ้นก็เป็นเวทนาขันธ์ ไม่มีสัตว์ไม่มีบุคคลใดๆ เป็นขันธ์ไหนก็เป็นเวทนาขันธ์ เกิดแล้วด้วยเหตุปัจจัย เวทนานั้นเที่ยงไหมคะ ไม่เที่ยง เมื่อสิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นสุขหรือเป็นทุกข์คะ เป็นทุกข์เพราะทนอยู่ไม่ได้ ตัวเหตุก็ทนอยู่ไม่ได้ ผลคือเวทนานั้นก็ย่อมทนอยู่ไม่ได้ค่ะ จึงเป็นอนัตตา เพราะสิ่งใดไม่เที่ยงเป็นทุกข์ สิ่งนั้นย่อมเป็นอนัตตาใช่ไหมคะ มีการเกิดดับสืบต่อกันไป เมื่อเราค่อยๆใคร่ครวญในสายของปฏิจจสมุปบาทไปมากน้อยเพียงไรนั้น ก็จะเป็นตัวการที่จะแก้ไขความเห็นผิด เพราะขณะที่พิจารณานั้น ก็คือการใส่สัมมาทิฏฐิคือตัวปัญญาเข้าไปรู้ตามความเป็นจริงของธรรมะเหล่านั้นเพื่อกำจัดอะไรคะมิจฉาทิฏฐิค่ะฉะนั้นเราจึงต้องหมั่นพิจารณาหรือหมั่นสอบถามตัวเองในสายของปฏิจจสมุปบาทนั่นละค่ะหรือถ้าจะถามว่าแล้วเวทนาดับไหม ก็ต้องตอบว่าเพราะผัสสะดับเวทนาจึงดับแล้วทำไมผัสสะจึงดับล่ะก็เพราะสลายตนะนั้นแหละดับผัสสะนั้นจึงดับอ้าวแล้วทำไมสลายตนะดับล่ะก็เพราะนามรูปนั้นแหละดับสลายตนะจึงดับแล้วนามรูปดับเพราะอะไรเพราะวิญญาณดับแล้ววิญญาณดับเพราะอะไรเพราะสังขารดับสังขารดับเพราะอะไรเพราะอวิชชานั้นแหละดับการดับสืบต่อกันเป็นสายอย่างนี้จึงที่สุดก็เป็นการดับแห่งกองทุกข์ทั้งปวงการดับไปแห่งอุปทานขันธ์ห้าทั้งสิ้นนั้นเอง เพราะเหตุแห่งอวิชชานั้นแหละดับค่ะ ความเกิดขึ้นแห่งกองทุกข์ทั้งปวงไม่มีแล้วเป็นการดับไปแห่งกองทุกข์ทั้งปวงค่ะ จึงต้องสาธยายปฏิจจสมุปบาทฝ่ายเกิดและฝ่ายดับให้คล่องแคล่วว่องไวเอาไว้นะคะจะเป็นปัญญาที่ทำให้เรานั้นมีสัมมาทิฏฐิเพิ่มพูนไพบูลย์ และแน่นอนค่ะเมื่อสัมมาทิฏฐิเพิ่มขึ้นอะไรเพิ่มคะสัมมาสังกัปปะสัมมาวาจาสัมมากัมมันตะไปจนถึงสัมมาสมาธิ ก็จะบริบูรณ์ได้จากโลกียมรรคก็เข้าถึงโลกุตตรมรรคได้เลยใช่ไหมคะ การสั่งสมบุญไว้ดีนั่นเองจึงได้เกิดมาในขณะและในสมัยที่บริบูรณ์ด้วยพระธรรมคำสอนที่เกื้อกูลต่อการแทงตลอดในอริยสัจสี่ค่ะ ในลำดับต่อมาคำว่าในอารมณ์นั้นๆในวงเล็บตัตระตัตระความว่าในกำเนิดคติฐิตินิวาสหรือนิวาสะนั่นเองและนิกายหรือในอารมณ์นั้นๆคำว่าแน่นอนในวงเล็บนิจโจคือเว้นจากความเกิดและความเสื่อมคำว่ายั่งยืนในวงเล็บทุโวคือมั่นคงได้แก่เป็นสาระคำว่าเที่ยงแท้สัสโตคือมีอยู่ตลอดกาลทั้งปวง คำว่าไม่แปรปรวนเป็นธรรมดาในวงเล็บอวิปริณามธรรมโมความว่ามีการไม่ละความเป็นปกติของตนเป็นธรรมดาคือไม่ถึงความเป็นประการต่างๆเหมือนกิ้งก่าฉะนั้น ค่ะตรงนี้ก็จะมีธรรมะหลายหมวดที่หลายๆท่านนั้นก็ได้ศึกษาแล้วแต่ส่วนใหญ่นั้นก็คือญาติธรรมที่เพิ่งศึกษาใหม่จะยังไม่เข้าใจและแทบจะไม่เคยได้ยินนะคะก็ขออัญเชิญมาจากพจนานุกรมพุทธศาสตร์ ฉบับประมวลธรรมของท่านพระพุทธโฆษาจารย์ปอประยุตโตมาให้ศึกษาร่วมกันใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะคำว่าวิญญาณฐีติเจ็ดประการนั้นได้แก่อะไรก็คือภูมิเป็นที่ตั้งแห่งวิญญาณ วิญญาณคือจิตนะคะอย่าเข้าใจผิดว่าเป็นผีเป็นอะไรนะคะ ข้อที่หนึ่งสัตว์บางพวกมีกายต่างกันมีสัญญาต่างกันเช่นพวกมนุษย์เทพบางเหล่าวินิปาติกะคือพวกเปรตบางเหล่าข้อที่สองคือสัตว์บางพวกมีกายต่างกันแต่มีสัญญาอย่างเดียวกันเช่นเหล่าเทพเจ้าพรหมผู้เกิดในปฐมภูมิ ข้อสามสัตว์บางพวกมีกายอย่างเดียวกันแต่มีสัญญาต่างกัน เช่นพวกเทพอาภัสราสี่สัตว์บางพวกมีกายอย่างเดียวกันมีสัญญาอย่างเดียวกันเช่นพวกเทพสุภกิณหะ ซึ่งผู้ที่ศึกษามาแล้วนั้นจะแยกแยะได้ชัดเจนมากใช่ไหมคะเพราะพวกที่มีวิญญาณต่างกันก็มีรูปต่างกันอย่างเช่นพวกมนุษย์เทวดาเหล่านี้เป็นต้น ส่วนพวกพรหมนั้นเราจะเห็นได้นะคะในกลุ่มพรหมที่เจริญฌานหนึ่งนั้นเนี่ยจะมีกายต่างกันแต่มีสัญญาอย่างเดียวกันนะคะส่วนพรหมที่เกิดขึ้นในกลุ่มอาภัสราพวกนี้ก็มีสัญญาต่างแต่กายอย่างเดียวกันก็คือแบ่งตามกายเหมือนหรือต่างแบ่งตามสัญญาเหมือนหรือต่างนั่นเองในข้อหนึ่งถึงข้อสี่นั้นเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของสัตตาวาสเก้านะคะเพราะเดี๋ยวจะอ้างมาถึงตรงนี้ค่ะข้อห้าสัตว์บางพวกผู้เข้าถึงชั้นอากาสานัญจายตนะ ข้อหกสัตว์บางพวกผู้เข้าถึงวิญญาณัญจายตนะค่ะข้อเจ็ดสัตว์บางพวกผู้เข้าถึงอากินจัญญายตนะสามกลุ่มนี้ก็คือกลุ่มของพวกเจริญอรูปฌานและไปเกิดในอรูปพรหมนั่นเองค่ะตั้งแต่ข้อห้า หกและเจ็ดนั้นก็ตรงกับสัตตาวาสเก้าในข้อหกถึงข้อแปด ในสัตตาวาสเก้าค่ะแล้วสัตตาวาสเก้าคืออะไร ตาวาสเก้าคือภพเป็นที่อยู่แห่งสัตว์ทั้งหลายนะคะซึ่งกล่าวไปแล้วในข้อหนึ่งถึงข้อสี่ตรงกับวิญญาณฐิติสี่ข้อดังที่กล่าวไปแล้วส่วนข้อห้าสัตว์บางพวกไม่มีสัญญาไม่เสวยเวทนา เช่นเหล่าจำพวกอสัญญีสัตว์ ซึ่งเราคุ้นชินกันในชื่อว่าพรหมลูกฟักค่ะท่านไม่มีความรู้สึก มีแต่รูปเท่านั้นนะคะที่ไปเกิดในที่นั้นส่วนข้อหกถึงข้อแปดเราได้กล่าวไปแล้วในวิญญาณฐิติข้อห้าถึงข้อเจ็ดข้อเก้าสัตว์บางพวกผู้เข้าถึงชั้นเนวสัญญานาสัญญายตนะค่ะ ซึ่งก็คือพวกกลุ่มที่เจริญเนวสัญญานาสัญญายตนะซึ่งเป็นอรูปพรหมมีจิตที่ประณีตมากค่ะถามว่าหากไม่มีการบังเกิดขึ้นของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วจะรู้ได้ไหมคะว่ามีสัตว์ต่างๆมากมายหลากหลายวิจิตรอย่างนี้ บางพวกมีความเห็นผิดไม่อยากจะมีนามธรรมเพราะคิดว่าเป็นที่ตั้งแห่งความทุกข์แต่ยังมีความปรารถนาที่จะเกิดอยู่ เห็นไหมคะว่าการไม่แทงตลอดในอริยสัจนั้นสามารถคิดได้วิจิตรหลากหลายบางก็เจริญฌานเพื่อไม่ให้มีรูปเพราะเห็นว่ารูปนั้นเป็นที่ตั้งแห่งความทุกข์จึงเจริญอรูปฌานเพื่อไปเกิดในอรูปพรหม การบังเกิดขึ้นของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นเป็นการดับทุกข์โดยแท้ ทรงแสดงทางอันประเสริฐที่เป็นทางสายกลางคืออริยมรรคมีองค์แปดทำให้เหล่าสัตว์ผู้มีปัญญาดีและสั่งสมบารมีไว้บริบูรณ์แล้วได้หลุดพ้นจากทุกข์ในวัฏสงสารอย่างแท้จริงค่ะ ด้วยการศึกษาและปฏิบัติธรรมเพื่อมรรคผลนิพพานด้วยสัจจะวาจานี้ขอหม่อมฉันทั้งหลายเป็นผู้ได้โอกาสในการแทงตลอดในอริยสัจสี่โดยง่ายโดยพลันในการปัจจุบันนี้ด้วยพระพุทธเจ้าค่ะขอน้อมมหากุศลและอุทิศบุญทั้งสิ้นแด่สรรพสัตว์ทั้งสามสิบเอ็ดภพภูมิขอทุกท่านจงมีจิตโสมนัสยินดีอนุโมทนาในมหากุศลทั้งสิ้นเพื่อมรรคผลนิพพานโดยพลันโดยทั่วกันค่ะกราบอนุโมทนาในมหากุศลของทุกๆท่านด้วยความเคารพอย่างสูงกราบสาธุสาธุสาธุเจ้าค่ะค่ะ